กราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะครับ อ่ะวิดีโอนี้มาเปิดตัวในรถครับ เพราะว่าฝนตกครับคุณผู้ชมครับ <laughs> ฝนตกทั้งในเกมทั้งนอกเกมนะครับคุณผู้ชมครับ แต่ว่าตอนแดดออกนะครับผม โอเคครับผมกราบสวัสดีด้วยแล้วกันนะผมวิดีโอนี้ผมจะพาคุณผู้ชม อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ จะพาคุณผู้ชม ตอนนั้นเราไปดูรถขุดมือสองใช่ไหมเอ้ยรถขุด เออรถขุดเก่าที่มันเสียนะครับผม อ่าที่มันเสียรถขุดมือรถขุดเก่านั่นแหละนะครับผมแต่ว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปดูรถดัม เก่าๆนะครับคุณผู้ชมครับที่เขาเขาเขาขายเนาะนะเขาไม่ได้ใช้แล้วแล้วเขาขายเดี๋ยวผมพาไปดูสภาพมันก่อน แล้วก็ เดี๋ยวจะเอาโรเบตอะไปทำการ เอาเอาโรเบตไปทำการย้ายด้วยนะครับผม ไม่งั้นก็เอาเป็น อ่ารถเทรลเลอร์ก็ได้นะครับไปทำการย้ายมา ปื้อแล้วจะวนทำไมเนี่ยฮะ จะวนเพื่อ จะวนทำไมครับเนี่ยฮัลโหล จะวนทำไมหยอจะวนทำไม ไปครับไป ไปครับมา ทำไมเสียงแต่ไม่ดีเลยวะทำไมครับเนี่ย เดี๋ยวซอยไหนครับเนี่ยแล้วซอยไหนอยู่ นี่เดี๋ยวน่าจะเลี้ยวตรงนี้นะครับผมอุ้ยอุ้ยนั่นไงนั่นไงนี่หรือเปล่าลุง โอ้แต่ว่าผมก็หืม อุ้ยโอ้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 ทางทำไมมันโอ้โหเละเทะอย่างเงี้ยลุงเอ้ย เออฝนก็ตกนะผม อ่ะ เปียกว่ะคุณผู้ชม เปียกเฉยเลยว่ะคุณผู้ชมเดี๋ยวผมกลับรถก่อนแล้วกันนะ เออเหมือนโตโยต้าเนาะ <laughs> เหมือนปะ เหมือนโตโยต้าเลยอ่ะอ่ะโอ้ดูนี่สิครับ โอ้ว้าวโอ้เปียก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 คุณผู้ชม เปียกโอ้โหนี่เหรอ เป็นสนิมเลยเหรอ โอ้โหเดี๋ยวไปทำสีใหม่ก็น่าจะได้นะผมคิดว่าน่าจะมันแบบ มันสภาพยังดีอยู่เลยเนาะเนี่ย อ๋อ นี่ครับผม คันนี้นะครับอ่าวุฒิพงศ์นะครับ ช่องวุฒิพงศ์นะครับช่อง YouTube นะครับเป็นคนแจกแล้วกันนะครับ ใครอยากเล่นก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะผมกดไลค์แล้วก็โหลดมาเล่นได้เลยนะครับผมกดไลค์กดติดตามกันนะครับผม นี่ครับ ก็ มันเป็นสนิมอะไม่รู้จะสตาร์ทติดหรือเปล่านะครับอ่ะเปิดประตู อ่ะ โหอุ้ยไฟ หูฟังเสียงฝนดิสตาร์ทเครื่องครับสามสองหนึ่ง ไงเป็นงั้นอ่ะอ่ะ ไงเป็นงั้นอ่ะอืม หรือว่าเราจะเอารถขุดมาทำการ อ่า ดึงดีวะ มันน่าจะติดเพราะว่ามันมันเขาไม่ได้จอดนานขนาดนั้นเขาเอามาจอดไว้เฉยๆนะครับเขาไม่ได้ใช้แล้วเขามาจอดไว้น่าจะปีหนึ่งหรือเปล่านะครับผมนะลองสตาร์ทดูนะครับคุณผู้ชมน้ำมันมีนะเอาเขาเออเขาเอาน้ำมันมาเติมแล้วนะครับ เติมยังวะเนี่ย โอ้ย เข้าไปไม่ได้วะมันแคบมากเลยวะ น้ำมันน้ำมันมันไม่มีเลยครับคือต้องเติมอ่ะคุณผู้ชม อ่า โอเคก่อนอื่นก็ต้องเช็คคงเช็คหัวก่อนใช่ไหม โอ้โห สวยนะ ผมมองว่าสวยนะทำไมโอ้โหไฟไม่ติดว่ะไฟพังว่ะคุณผู้ชม คุณผู้ชมดูสนิมเนี่ยโอ้โห สนิมเฟ้อเลยนะครับผม โอ้โหดูไฟดิ ดูที่สิครับ โอ้ว้าวก็มันเอียงนี่นะเฮ้ยไม่ใช่คนละเรื่องนะครับผม สตาร์ทเครื่องดูดิ นี่ไงติดแล้วนี่ไง โอ้โหนี่ไงไม่ยากเขาจอดได้ปีเดียวเองนะครับผม จอดไว้ปีเดียวมีสามชาติแล้วเปล่าวะเนี่ยฮะ หุ้ย อ๋อ ทำไมมันไม่มองข้างอ๋อนี่ไง ฮ่า ใส่ไปดิ มีมีแค่บอเหรอไม่มีสามชาติเหรอ มีแค่หวอ มีแค่หวอครับ อ่ะ เดี๋ยวใส่เกียร์หนึ่งก่อน ปึ๊บ เว้ยวิ่งเฉยมาเฮ้ยวิ่งเฉย วิ่งเฉยเลย โอ้โหเสียงถอยก็มี อ่ะเดี๋ยวผมไปเอา รถมาลากก่อนแล้วกันนะคุณผู้ชมไม่แน่ใจว่าจะมีรถลากหรือเปล่านะครับ เราโรเบตโอ้โหไม่มีเลยว่ะ เอาเป็นโรเบตแล้วกันเนาะ เออเอาคันนี้ดีกว่า เอาเป็นโรเบตแล้วกันนะคุณผู้ชมเนาะ เป็นโรเบตลากไปเนาะ แล้วก็จะเป็นอ๋อในส่วนของหางโรเบตนะครับอ่า เอาเป็นหางตัวนี้ดีไหมตัวนี้มันชันนะ แต่ว่ามันก็ได้อ่ะ มันชันแต่เอาตัวนี้แหละนะครับผมอ่ะเลือกไป นี่ เลือกไปเลยเลือกไปเลือกไป ไปครับไป นี่เลือกไปโอเค นะครับผมไปครับทุกคน ไปครับป้าไปครับป้า ลุยครับลุยจังหวะนี้ จังหวะนี้ลุยครับลุยไปครับป้า เดี๋ยวเราไปช่วยเอ่อไปขนมานะครับ เขาไม่น่าจะวิ่งได้รู้สึกว่ายางจะแบนด้วยนะครับคุณผู้ชม นะครับเดี๋ยวเราเอาขึ้นรถโรเบิร์ตไปแล้วกันนะครับ เบรกครับเบรกอีกอ่ะ เดี๋ยวเราถอยไปรับข้างในเลยละกัน ขออนุญาตถอยไปรับข้างในเลยละกันถอยไปเลยถอยไปเลย ถอยไปถอยไปโอ้โหฝนตกด้วยดิฝนตกด้วยโอ้จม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  เดี๋ยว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  โอ้โหทางก็เละเละนะครับผม โอ้ทางเละจัดเลยคุณผู้ชม ไปไม่ได้นะเดี๋ยวเอาใหม่ดิเอามาตีใหม่ดิ ตีวงใหม่ดิเอาใหม่ดิ ทำไมมันยากอะไรขนาดนี้วะเนี่ยฮะ ปึ๊บอ่ะ ไปใหม่ครับโอ้ ล้อฟรีครับคุณผู้ชม ล้อฟรีล้อฟรีเออเออล้อฟรีล้อฟรี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปค่อยไปเออล้อมันฟรีล้อมันฟรี อืดอืดโอ้ ล้อมันฟรีเนี่ยอืดโอ้โห มามาขึ้นตรงนี้เลยมา นี่ โหจมจะขึ้นได้ปะเนี่ยโอ้โหดูมันจมดิ ขึ้นขึ้นมาแล้วจะออกได้ปะเนี่ย <laughs> เดี๋ยวเราไปขนดินดูนะครับผม อ่า โอ้โหไม่มีกันชนเลยนะครับ มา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  ลองขึ้นดูนะครับคุณผู้ชม อันนี้เป็นรถแบบว่าที่แบบว่า อ่าเก่าๆเลยนะครับ อือโอ้ขึ้นไหวเชียวเหรอ ตั้งลำให้ดีๆนะลูกพี่นะตั้งลำให้ดีๆนะ ตั้งลำให้ดีๆเอาให้ดีเลย เป็นสิบล้อนะครับผมฮีโน่ห้าร้อยนะครับ <coughs> คือสีหลุดนะครับแล้วก็เป็นเป็นสนิมเลยอะ โอเค อย่าล่วงนะพี่นะอย่าล่วงนะอย่าล่วงนะครับ นี่ อย่าล่วงนะคะอย่าล่วง ใจเย็นครับพี่ใจเย็นครับ ไหวหรือเปล่าวะเนี่ยคนดู ทุกทุกทุกคนว่ามันจะไหวปะเนี่ย ไหวหรือเปล่าครับเนี่ยไหวหรือเปล่าไป ไป โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้ ใจเย็นครับใจเย็นโอ้โหโอ้โห โอ้ว้าวโอ้ว้าว ใจเย็นเลยครับใจเย็นๆเลยครับใจเย็นเลยครับหือหือ โอ้ ทางแบบเละจัดเลยเนาะคุณผู้ชมเนาะ อ่าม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 า เอ้ยเอางี้เดี๋ยวไปอยู่กับคุณปู่เลย เดี๋ยวไปอยู่กับคุณปู่รถขุดเลยไป นะครับผม ไปอยู่กับคุณปู่รถขุดเลยพวกพี่ คุณปู่ก็กำลังซ่อมอยู่ครับผม อ่าเดี๋ยวไปอยู่กับคุณปู่เลยเอ้ยคุณปู่เลยแล้วกันนะครับผม อยู่กับคุณปู่เลยคุณปู่กำลังซ่อมเอ้ยกำลังซ่อมอยู่เลยเนี่ยฮ่าฮ่า นะครับผม เอาเฮ้ย เฮ้ยไม่ใช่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 คือรถคันนี้ไม่ใช่คือเดี๋ยวเดี๋ยวเบรกเบรกเบรกโอ้โหขอบคุณพระเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะขยับมุมกล้องหน่อยเออ ไปไป ไปครับไปเที่ยงยี่สิบห้านะผม ไม่ใช่อันนี้นาฬิกาไม่ตรงนะ อุ้ยอะไรทำไมรถเยอะจังวะ โดนชนเหรอ เข้าได้โอ้โหไม่น่าจะเข้าได้ว่ะคุณผู้ชมรถยางแบนน่ะรถผมยางแบนน่ะวันนี้ เอา เอาลงตรงนี้เลยแล้วกัน รถผมยางแบนน่ะลูกพี่ อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราถอยลงเลยแล้วกันนะคุณผู้ชมนะ สามมิตรอ่าโอเคค่อยๆครับค่อยๆค่อยๆค่อยๆ เย้ย บ้าครับบ้ามา ทีนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปจอดเทียบกับคุณปู่เลยนะ เอาคุณปู่กับ รถคันนี้ไป ขนดินด้วยกันมันจะเป็นยังไงวะ จะเลี้ยวได้ปะเนี่ย จะเลี้ยวได้หรือเปล่าครับเนี่ยไหนดูเด้ไหนดูเด้ โอเค นี่ไงคุณปู่นี่ไง อยู่ด้วยกันไปเลยลูกพี่ โอเคเจอกันใหม่วิดีโอหน้าครับผมสำหรับวิดีโอนี้สวัสดีครับโอ้โห อ่ะอยู่ด้วยกันนี่แหละนะซ่อมให้เขาซ่อมไปนะครับผม